ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ร่ำไห้แจงปมวิน สาวแฉหนี้ผ่านหนุ่มศรราม เรียกว่ายังเป็นประเด็นร้อนๆครับให้หลายคนนั้นได้ติดตามสำหรับกรณีของติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ครับอดีตภรรยาของหนุ่มศรราม ที่ดูท่าจะไม่จบง่ายๆครับหลังออกมายอมรับว่าเป็นหนี้จำนวนเงินกว่า สามจุดห้า ล้านบาท เท่านั้นยังไม่พอครับจู่ๆก็มีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับมาโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ของหนุ่มศรราม ที่ติ๊กนั้นให้พาไปกู้ยืมเงิน ห้าหมื่น บาท โดยจะให้ค่าตอบแทน สองพัน บาท เพื่อให้ช่วยเปิดบัญชีให้ พร้อมแนบหลักฐานเป็นแชทที่คุยกันกับดาราสาวและสลิปโอนเงิน จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลอีกครั้ง ล่าสุดวันนี้ครับ ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ที่ออกมางานครั้งแรก หลังเลิกกับหนุ่มศรราม ในงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องมั่งมีสีศพ ก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ โดยในระหว่างสัมภาษณ์นั้นครับเจ้าตัวก็ได้ร่ำไห้ออกมาในบางช่วง ติ๊กนะครับเผยว่าวินคนนี้เรารู้จักมา สิบ ปีแล้ว นั่งเป็นประจำ เรื่องที่เขาออกมาโพสต์นั้น เราไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเขียนทำนองนั้น ทำให้คนเข้าใจผิดว่าวินค้ำประกันให้ติ๊ก แล้วเราหนี ซึ่งความจริงเราเป็นคนกู้เองทั้งหมด เขาไม่มีการค้ำให้ เขาเป็นเพียงคนพาไป เขากู้ของเขาเรากู้ของเรา โดยติ๊กเผยว่าตนยืมเงินยอดคือ สี่หมื่น บาท รวมดอกแล้วเป็น ห้าหมื่น บาท เพิ่งกู้มาได้ไม่นาน กำหนดคืนตามสัญญาก็คือเดือนกันยายนนี้ ซึ่งเราเข้าใจว่าเจ้าหนี้อาจจะเห็นว่าติ๊กไปออกรายการ อาจจะได้เงินเยอะ และทำไมไม่ให้เลย ซึ่งเราไม่ได้เงินเยอะขนาดนั้น คนนอกไม่รู้ ตอนนี้เราจ่ายเขาไปบ้างแล้ว สองหมื่น กว่าบาท และเมื่อถูกถามว่าทำไมไม่เอาสัญญาไปแย้งที่สาววินนั้นออกมาโพสต์ ติ๊กนั้นครับก็เผยว่ามันเป็นกู้นอกระบบ แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็เซ็น เราไม่เข้าใจวินคนนั้นเหมือนกัน ตอนนี้เราคุยกับเจ้าหนี้เรียบร้อยหมดแล้ว เราขอไม่พูดแล้ว ขอให้มันจบที่เกี่ยวกับเรื่องเงิน ส่วนได้ติดต่อกับวินคนนั้นอีกไหม ก็ไม่ขอพูดแล้ว ตอนนี้เวลาอะไรคนก็ไปถาโถมกับพี่หนุ่ม ติ๊กอยากบอกว่าหากมีอะไรให้มาลงที่ติ๊กคนเดียว พี่หนุ่มไม่เกี่ยว ไม่ได้ผิดอะไร ส่วนคนที่บอกว่าหนี้ สามจุดห้า ล้านบาทนั้น เรื่องจริงคือเป็นหนี้พนันแค่ สี่แสน กว่า ส่วน สามจุดห้า ล้านบาทนั้นคือต้องเอาให้พี่หนุ่มคืน เพราะบางส่วนเป็นของบีจี ไม่ใช่เงินพนันทั้งหมด ตนอยากทำให้รู้ว่าความรักไม่เกี่ยวกับเงินทุกอย่าง ที่ผ่านมามีคนยื่นข้อเสนอจะปลดหนี้ให้ทั้งหมด และให้เงินใช้อีกหลายล้าน คือถ้าเรารับมันก็ปลดหนี้ได้ แต่เราต้องแลกอย่างอื่น ฉะนั้นการแก้ไขต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง และกลับไปเป็นแม่วีจิที่ดีที่สะอาด ไม่ใช่ทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วปลดหนี้ ยอมรับมีผู้ชายหลายคนนั้นที่ติดต่อเข้ามาขอเลี้ยงดู ให้เอาเงินไปช่วยปิดหนี้ ที่ผ่านมาตนไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใคร เพราะสิ่งที่พี่หนุ่มไม่อยากให้มี ก็คือไม่อยากให้มีภาพสัมภาษณ์แบบวันนี้ แต่วันนี้หลุดเข้ามาตรงนี้แล้ว เวลาพี่ๆน้องๆเขียนข่าวลงไปในลักษณะไหนก็ตาม ก็ขอให้นึกถึงการกลับไปหาวิจิของตนด้วย ส่วนการขอโอกาสพี่หนุ่มนั้น ถ้าผิดมากแล้ว เราขอโอกาสคงมากเกินไป จึงเลือกขอทำในสิ่งที่เขาให้โอกาสเราดีกว่า ทำให้มันดี ทำให้มันขาวไม่มีมลทิน ทำให้ภาพที่เป็นแม่ของลูกเราได้ ลบตรงนี้ให้ได้ ขอทำตรงนี้มากกว่า ติ๊กนะครับยังปิดท้ายด้วยว่า และที่ผ่านมามีหลายคนได้เล็กเข้ามาให้กำลังใจ และเล่าเรื่องที่เคยล้มผิดพลาดจากการพนันจำนวนมาก เราเชื่อว่าทุกคนที่ติดการพนันหรือเล่นการพนัน เขาไม่อยากเป็นอย่างนั้น แต่ต้องกลับไปดูว่าครอบครัวให้ความรัก ให้ความอบอุ่นกับเขาหรือเปล่า เวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือ เขาอาจจะใช้วิธีแบบนี้หาเงิน เลยทำให้ต้องถลำลึกเข้าไปอีกก็ได้ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับของติ๊กกนิษฐรินทร์หรือติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ครับที่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเอาไว้ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ